จากการสังเกตการนะครับว่าน้ำจะไม่เดือดแรงนะครับค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆค่อยๆไล่น้ำมัน หมูออกจากเนื้อหมูนะฮะ ถ่านกลางของเราครับมันไม่เดือด ไม่พุ่งพล่านนะครับไม่บุ๊บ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 เลยครับมันค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ซึ่งทำให้หมูสุก ดีนะครับ เนี่ย สุกถึงไหม้เลยนะ อืม อืม เอาพริกสุกนี่สุกแล้วมั้ยนี่ น้ำก็จะไม่เดือดเท่าไหร่นั่นแหละไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งทำให้การปิ้งย่างอยู่ได้นานนานแต่สำหรับคนใจร้อนเนี่ยจะ รำคาญนิดนึงนะครับว่ามันไม่ทันใจ แต่คนใจเย็น ก็ค่อยไปเรื่อยๆโอเคครับสบายเลย ไม่รีบร้อนอ่ะ สังเกตแต่เติมน้ำไปสามรอบนะครับเติมน้ำไปสามรอบแล้วนะ จากน้ำเต็มถุงนะเหลือแค่นี้เองนะเห็นไหม น้ำเหลือแค่นี้เอง เติมไปสามรอบแล้วครับเนี่ย แต่ถ่านใส่ครั้งเดียวจบเลยนะครับมันอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับถ่านก้อนหนึ่งเนี่ยเราใส่ไปสามก้อน นะฮะ ถ่านกะลาของเรานะครับกะลาแท่ง อืม ท่ามกลางบรรยากาศครับแสงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับคืนนี้ สวยงามมากครับ บรรยากาศ ป้อม เฮ้ย มันต้องไปเนี่ยเนี่ยกินหมูป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันนึกว่าพ่อจะดุมันไง
ไม่รู้มัน
เป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าน้ำเสียงที่พ่อใช้ดุมันกับใช้เรียกปกติอะมันเหมือนกัน
อ่า ฮะ
อืม
ไม่รู้แหละ
นะมันจำแต่น้ำเสียง
โอเคครับ กินกันต่อดีกว่าครับสวัสดีครับพี่น้อง